วันนี้ผมก็จะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นในกาน้ำร้อนครับผม น้องๆนะครับที่อยู่หอนะครับใช้เตาแก๊สไม่ได้ นี่กาน้ำร้อนลุยไปเลยครับผม
พนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน
สวัสดีครับโอ้โหยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านกับผมเชฟชานนท์ครับช่วงนี้นะครับผมก็โหอินไม่ว่าจะเป็นหนังไทยนะครับอาหารไทยนี่โดยเฉพาะนี่หนังเรื่องนี้เลยผมดูมาล่าสุด <laughs> นี่อย่างนี้ท่านี้เลยนี่
ช้างเพื่อนแก้ว
ช้างเพื่อนแก้วไม่ใครที ต้มยำกุ้งนี่ต้มยำกุ้งนี่และสาเหตุที่ผมทำต้มยำกุ้งในวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นเมนูแซ่บๆใช่ไหมครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ติดท็อปอาหารอร่อยของโลกด้วยนะครับผมแน่นอนว่านี่วันนี้ผมก็จะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นครับผม วัตถุดิบผมก็เตรียมไว้ตรงนี้เลยนี่หน้าตาแบบนี้นี่จะมีนี่นะครับกุ้งขาวนะครับผม ผักชีใบเลื่อยตะไคร้ข่าพริกจินดาแดงใบมะกรูดนะครับแล้วก็มะนาวแล้วก็เห็ดฟางนะครับเครื่องปรุงนะครับนี่5อย่างนี้เลยนะครับจะมีน้ำปลานะครับนมข้นจืดนะครับเกลือนะฮะน้ำตาลแล้วก็พริกเผาครับผมแค่นี้ง่ายๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะครับผมและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับก็คือนี่เลยเตาแก๊สครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ โอ้โหนี่วันนี้นะครับผมนี่ตั้งใจจะทำมากแต่แก๊สไม่อำนวยเลยแก๊สหมดนะครับผมนี่เดี๋ยวหาแก๊สสำรองก่อนดีกว่าเผื่อมีนะครับ เฮ้ย
อย่าบอกนะเชฟ
นี่เลยครับผมพระเอกของผมกาน้ำร้อนนี่แหละครับผมจะใช้นะครับกาน้ำร้อนอันนี้นะครับแทนเตาแก๊สอันนี้เลยครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าครับผมจะเริ่มนี่เลยนะครับจากตะไคร้ก่อนนะครับซอยตะไคร้นะครับให้เป็นแว่นบางๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับข่าครับหั่นเป็นแว่นได้เลย ใบมะกรูดนะครับผมเราก็จะเด็ดก้านออกนะครับจากนั้นขยี้ได้เลยนะครับผมเพื่อจะให้อโรมานะครับในตัวของใบมะกรูดเนี่ยมันออกมาได้มากขึ้นนะครับหั่นเห็ดฟางต่อนะครับผม ซอยผักชีใบเลื่อยกันนะครับผม มะนาวนะครับผมเราจะหั่นนะครับ เพิ่มความแซ่บให้กับจานต้มยำของเรานะครับวันนี้ใช้เป็นพริกจินดาแดงนะครับใช้มีดนี่นะครับทุบไปแบบนี้ได้เลย ให้เขาพอแหลกๆแบบนี้นะครับก็โอเคแล้วนะครับผม และขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาแกะกุ้งกันนะครับเราก็จะเด็ดหัวออกนะครับง่ายๆเลยวิธีง่ายๆเด็ดหัวนะครับแล้วก็แกะเปลือกเขาออกนะครับผมแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราจะมาเอาเส้นดำที่หลังออกนะครับผมมันคือขี้ครับผม และขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับนี่เราก็มาเติมน้ำในกาน้ำร้อนกันครับผม นี่ ขาดไม่ได้เลยนะครับผมน้ำดื่มสะอาดนะครับผมเราจะเติมลงไปในกาน้ำร้อนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับก่อนจะใส่พวกผักสมุนไพรลงไปนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บของที่ไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าของที่มันเกะกะออกไปก่อนเลยนะครับนี่เราไม่ใช้อันนี้แล้วนะครับเก็บไปได้เลยครับผมขวางมากๆวางไปเลยนี่เรามีแค่กาน้ำร้อนก็เอาอยู่แล้วนะครับ กาน้ำร้อนของเราก็ดีดแล้วนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นสัญญาณนะครับให้เราเริ่มใส่สมุนไพรลงไปได้เลยนะครับผมมา ก่อนนะครับเปิดเลยนี่โอ้โหใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยครับผม ใส่ข่าลงไปเลยครับผม ตามด้วยเห็ดฟางนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดงนะครับผม เมื่อเราใส่สมุนไพรลงไปเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดนะครับปิดฝานะครับแล้วก็เปิดให้เดือดอีกหนึ่งครั้งครับผม เรียบร้อยนะครับนี่ดีดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่ตัวกุ้งลงไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวต้มยำของเรานะครับมันจะคาว หลังจากนั้นนะครับเราจะมาใส่ตัวเครื่องปรุงลงไปนะครับเริ่มด้วยพริกเผานะครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะครับย้ำว่าเล็กน้อยนะฮะ เกลืออีกเล็กน้อยครับผม นมข้นจืดนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่นะครับเครื่องปรุงลงไปหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับแล้วก็กดเปิดสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะครับรอเนี่ยได้ยินเสียงน้ำเนี่ยมันเดือดบุ๊บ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 นะครับเดี๋ยวเราก็ปิดมันได้เลยนะครับ ก็ดีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ของเราก็น่าจะเรียกว่าได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามานี่เดี๋ยวผมตักโชว์ให้ดูหน่อยดีกว่า นี่โอ้โหกุ้งนะครับก็เรียกว่าสุกกำลังดีเลยเดี๋ยวเรามาปรุงความเปรี้ยวนะครับด้วยมะนาวนะครับผม บีบลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ผักชีใบเลื่อยนะครับผมใส่ลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราไม่ต้องเปิดกาต้มน้ำแล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์มาแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผักของเรานะครับ เมื่อโดนความร้อนสูงๆนะครับ มันจะดำแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับผมไปเทใส่ชามกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาตักตัวเครื่องนะครับ ที่เราต้มลงไปเนี่ยกับตัวน้ำต้มยำเนี่ยลงไปในชามนะครับผม ในตอนแรกนะครับที่เราซอยผักชีใบเลื่อยไว้ใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งเราใส่ในน้ำต้มยำไปแล้วเนาะอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่เราเอามาโรยหน้าตรงนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ต้มยำกุ้งน้ำข้นในกาน้ำร้อนครับผม ทานต้มยำกุ้งเนี่ยมันต้องทานกับข้าวใช่ไหมฮะและข้าวที่ผมใช้ในวันนี้นั่นก็คือพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษ เป็นข้าวที่มีส่วนผสมลงตัวของข้าวหอมมะลิและข้าวขาวชั้นดีในอัตราส่วน 30% ต่อ 70% ข้าวหอมมะลิมีคุณสมบัติหอม นุ่มเหนียว ส่วนข้าวขาวร่วนหุงขึ้นหม้อเมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีการผสมที่ทันสมัยของพนมรุ้งทำให้ได้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อและหอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทานมากๆเลยครับเหมาะกับเมนูนี้มากเลยครับผมเลือกมาถึงขั้นตอนที่ผมรอคอยนะครับก็คือการชิมนะครับผมมาเรามาเริ่มการชิมกันเลยดีกว่า ชิมเลยนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับในกาน้ำร้อนของเราเนี่ยอยากจะบอกว่าทำออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าทดแทนกันได้สำหรับใครที่ไม่มีเตาแก๊สเนี่ย แนะนำนะครับใช้กาน้ำร้อนนี่ใช้แทนได้เลย ความเปรี้ยวนะครับความเผ็ดนะความเค็มเนี่ยไปเจอกับข้าวเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วมันก็อร่อยมาก และยิ่งตอนทานนะครับเอาน้ำต้มยำเนี่ยราดลงบนข้าวนะครับทานไปด้วยกันข้าวก็ยังไม่แฉะนะครับผมเรียกได้ว่าลงตัว perfect สุดๆเลยครับน้องๆนะครับที่อยู่หอนะครับอยู่คอนโดแนะนำเลยครับใช้เตาแก๊สไม่ได้ <laughs> นี่กาน้ำร้อนลุยไปเลยครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการของเราด้วยนะครับ พนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน เมนูอร่อยประหยัดง่าย ใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านกับผมเชฟชานนท์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ